สวัสดีครับพี่น้องพบพอกับหากินเที่ยวบ้านบายลุงทวีครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาหากินช่วง ค่ำๆนะครับ เป็นการหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาหา ไต่ จิ้งหรีดครับ บ้านเฮาจิ้งหรีดหลายนี่ครับมากับแม่ นี่ครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่ะ เอ อนี่ครับ มากับแม่มื้อนี้นี่อุปกรณ์มีนี่ครับ
แล้วใส่อุปกรณ์ก่อน
การตาล การตาลมีมีขุมาใส่แล้วก็มีไฟฉายนะครับ
อืมไฟตัวนี้บ่แจ้ง
พาพี่พาน้อง
ไฟตัวนี้บ่
มาลุ้นนำกันว่ามื้อนี้สิได้บ่ได้เนาะวิธีทำก็นี่แหละครับ กวด กวดหา กวดหาไปถ้ามีจิ้งหรีดเขาก็สิ กระโดดขึ้นมานะครับจับเอานะครับเนาะช่วงนี้เขาต้องออกมากินพวกน้ำคงน้ำค้าง
อืม
เอาแต้มแรกที่มาบ่รุ่นรุ่นพี่พี่ทั้งหลังพี่
นั่นบ่เห็น
นี่ไง
ไฟแม่บ่แจ้งบ่เห็นเลยว่ะ
นี่ เอา
นายอะ
<laughs> บ่แม่น
แม่
เอาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้บ่ได้เนาะ นี่ครับเป็นการหาอยู่หากินแบบบ้านๆของเฮานะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพเนาะพี่น้องเนาะ ไป
บ่เห็น
ติดตามไปนำกันว่าสิได้บ่ได้เนาะ หากินอยู่ใต้บ้านครับ อยู่บ้านตะโงนเนาะพี่น้องเนาะกลับมาบ้านนะครับก็เลยเอา วิธีการหาอยู่หากินมาฝากพี่ฝากน้องไปตามคุณแม่ไปเลยครับ
โอ้ย
ไปแต้มแรกมาแล้วบ่
ได้เลยตัวนึง
นี่ ไหนนะพี่น้องตัวหนึ่งไหนตัวหนึ่ง
บ่เห็นจะชอบ
สามีก็สิกระโดดขึ้นมาครับนี่
ไอ้ บ่เห็นบ่มี
นี่นี่
เฮ้ย นั่น บ่แม่น
เอาไปใส่เลย <laughs> หาบ่เจอ
ไฟตัวนี้ไฟตัวนี้บ่แจ้งมันบ่
โอ้นี่จิ้งหรีดโอ้ยแมงมุม โอ้ยพอแต่แมงมุมเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่ได้
มัน บ่เนี่ย
หนึ่ง นี่ครับเพิ่นก็มาหาอยู่หากินเหมือนกันนี่ครับ เนาะ หมู่พี่หมู่น้องเพิ่นก็มาหากินนะครับลงป่า ไปครับ มาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ได้ได้หลายบ่หลายนะครับ
นี่ได้แล้ว
นี่ สองตัวแล้วสองแต้มแล้ว นี่ดิ
ไหน
นี่
เห็นบ่
นี่
ไหนไม่เห็น
นี่
บ่เห็นโอ้ตัวเล็กบ่ตัวเดียว
นี่ บ่เอาบ่อ๋อตัวหน่อยปล่อยเพิ่นใหญ่เอา
นี่นะก่อน ตัวนี้
เนี่ยครับพี่น้องเนาะหาไปอยู่หาไปกิน อยู่แบบพอเพียง หาใดก็หา นะครับ คอยเฮ็ดไปหาไปนะครับ ได้เมื่อละถ้วยเมื่อละ ซ้ำก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง บรรยากาศ
เข้าใจ
อยู่ธงนะครับหน้าธง อยู่ติดตีนบ้าน บ้านตะโงนนะครับเนาะทาง ดอน เนียพ่อปูนะครับ
ไฟจะมันเหลือง
เพียงบ่หลายบ่เนาะ
ฮะ ใส่ดีบ่มัน
เอาแต่ตัวใหญ่แม่นบ่นี่
แม่น
เอาแต่ตัวปีกบ่
เอาเวลาตัวโจรมันไม่ใช่
จนจนใหญ่เอาบ่
เอา
<laughs> คือบ่ขึ้นเลย
ไม่เห็น
ได้บ่เนาะทั้งหุ่น
ไม่เห็น
หาไปครับหาไป
อืม
เดี๋ยวนำนำหลังครับเพื่อเขาขึ้นมาข้างหลัง คือมีแต่แมงมุมเนี่ยเนาะนี่เด้ นี่นี่
เอ้ย โอ้ย
อืมหลายแต้มแล้วพี่น้อง สองสามแต้มแล้ว
มาใส่หูบ่น้ำมัน จะบ่ค่อยเห็นนะ
อืม มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม
อ่า ไฟมัน
เพิ่มเติมไปทีละหนึ่งทีละสองแล้วก็หลายเองครับ เดี๋ยวหาทางนี้ก่อน
ได้หลายดอก
นี่นี่นี่
นั่นก็ลักขึ้นมาเนาะ
นี่นี่
จับมา
<laughs> จับบ่ได้
ฮะ จับไปใส่ละ
บ่บ่มีมือแล้วนี่
ใช่
อืม
โอ้นี่
โอ้นี่คือเก่งเลยเนาะ น้อยๆก็หาเป็นแบบนี้เอา เก่ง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  สุดยอดเลยนี่ ปล่อยหาไปแล้วครับพี่น้อง ไปทีละตัวสองตัวเพิ่มจำนวนไปก็หลายเอง
ไม่กันผืน โอ้
แต่เฟี้ยงเฟี้ยงถลายกว่านี้น่าจะหลายกว่านี้เนาะ เฟี้ยงหน่อยกว่า
มันเที่ยวบ่หลายเลย
อืม
บ่ มันบ่ทัน ไปแล้วหลายหมองเลย ไฟตัวนั้นแล้วมันอยู่บนผืนเลย
<laughs>
ฮะไฟมันก็ไม่เหนื่อยกว่าเลย เฮ้ยจะกัน
เดี๋ยวมาหาเมืองทั้งปีนะครับมีบ่ โอ้
น่าจะเดี๋ยวนี้
หายากคือกันเด้อนี่เนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดสิได้ทีละตัวนะครับ มาหาเนาะพี่น้องเนาะมาหาบ่ได้มาเอา เอาแค่พออยู่พอกินละ
เฮ้ยเอาไปใช่ไหม
นี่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 หนึ่งแต้มนี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่มันขึ้นมาอย่างนี้ครับ
นั่น นั่น บ่ลืมผ่านแล้วมันมันมันใจเลยแล้วบ่
มองเก่าแล้วนี่
แม่นบ่ หึ
มากับคุณแม่ครับมื้อนี้คุณแม่มาเป็น มาเป็น แขกรับเชิญ นะครับพามาพาพี่น้องมาหาไต่จิ้งหรีด นะครับ
เบิ่งหอยบ่ใช่
วิธีการหากินแบบบ้านๆนะครับสืบสาน จากผู้เฒ่าผู้แก่ รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับเฮ็ดจังซี่ นะครับหาอยู่หากิน พอบ่ได้ซื้อสุบาท ซื้อหลายกะบ่มีเงินนะพี่น้องเนาะ อันใดหาได้กะ
เอาก็ขาไปดู
หาไป เสริมกันไปนะครับ ยุคสมัยนี้ ตัวจนหน่อยเอาบ่
ใช่ ตัวจนน้อยแห้งก็อย่าเอามันเด้อเนาะ
อืม หน่อยก็บ่เอาพี่น้องให้เขาเป็นไง
เอาไว้มัน
อืมไง ออกแม่แพร่พันธุ์ตัวใดเห็นก็เอาตัวใดบ่เห็นก็ ให้เขาไปออกแม่แพร่พันธุ์นะครับ ที่ได้
มันมีเสียงก็ต้องขึ้นมา
อยู่กับระบบนิเวศ
ไม่รู้ก็ได้ขึ้นมาจะเจ็บ
น่าสิขึ้นดึกๆบ่เนาะ
เจ็บบ่
น้ำค้างบ่ทันลง การใส่การตาลเดี๋ยวอธิบายพี่น้องฟังว่าการใส่การตาล คือ ไปเฮ็ดให้จิ้งหรีดเขารู้สึกว่า มีอะไร
คือฝนตก
สักอย่างผ่านหรือฝนตกอะไรอย่างสิ ก็เลยเขาก็เลยสิขึ้นมารับ นะครับ ก็เลยต้องใส่การตาลนะครับทั้ง ปุ่นกะเพิ่นก็หากินให้กันนะครับเนาะแต่ละครอบครัวก็มาหากินหาอยู่หากินพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง นะครับก็ถือว่าเป็นการประหยัด นะครับถือว่าเป็นการ ลดค่าใช้จ่ายได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ วิถีบ้านๆนะครับ ใช้ได้หลายไปเลยนะโอ้ได้หลายเลยพี่น้องนุ่นเบิ่ง เริ่มได้แล้ว
นี่
เริ่มจากหนึ่งจากสองไปเลยพี่น้องเก็บหน่อย เก็บไปเรื่อยก็หลายไปเรื่อย นะครับ
ปล่อยขึ้นมาเรื่อยๆ
โอ้มาหลายเลยพี่น้องบัดนี้ เบิ่งเพิ่นก็มาหาอยู่หากินด้วยกันโอ้หลายคนแฮง นะครับ
มามาเพื่อนกัน
เพิ่นก็มาด้วยกัน พอพอก็มากันกำลังตามมาครับ พอกำลังมา
แล้วนี่ก็มาคือกัน
นี่นี่ นี่นี่
ไหนล่ะ
นี่นี่
ตัวหน่อยมันนี่
<laughs> ตัวจนมันมีตัวจนตัวปีกพี่น้อง
ใช่ล่ะ
นี่
อืม อืม
<laughs> หาย
บ่ไม่กวนหัวเสือมันได้บ่เนาะ
หาไปครับเก็บไปทีละตัวสองตัวกันไล่เอง นะครับ เป็นวิธีการหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับพี่น้องจิ้งหรีดนะครับจะเฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นต้มเป็นทอดนี่ตัวนึง
เอาเลย
นี่นี่นี่
อ่าบ่เห็นเขากินอยู่ใช่แล้ว
เห็นไหมพี่น้อง อืม
โอ้นี่มันกำลังขึ้นเนาะ
อืม วิธีการหาอยู่ก็บ่ว่าสิเป็น ทอดบ่ว่าสิเป็นขั่วนะครับหรือสิเอาไปแกงใส่เอียงหน่อมงหน่อไม้ก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้
นั่นอะไรด้วย
นะครับแปรรูปได้หลายแล้วก็
เอาอยู่
เป็นสัตว์ที่ มีโปรตีนนะครับแต่กินแล้วก็โปรตีนหลายนะครับ ส่วนตัวก็มากอยู่ครับ สำหรับจิ้งหรีดเนาะ นี่นี่
นั่น ใช่เหรอ คุณ
คุณแม่พามาไต่นะครับ คุณทั้งคุณพ่อกับ ตามมาครับ คุณพ่อก็มามาหาเหมือนกัน นะครับ ไป
ได้บ่ทั้งคุณได้บ่
ไอ้นี่ก็มาหากันนะครับ พ่อก็มาหา นี่คุณพ่อครับผม
ก็ได้เขียนนึงละ
มาหากันมานี่ มาซอยหานะครับ
ว่าได้เบิ่งหนังด้วยกัน ไปไหนนะคุณเจ้าได้บ่
<laughs>
บ่ได้ยอดมึงกันล่ะ
กะมวนถือว่ามวนไปอีกอย่างหนึ่งครับได้มาเปิดหูเปิดตา นะครับทักทายกันนะครับสอบถามกัน ได้บอได้บอนี่นี่นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
นั่นอู้เต็ม จับเลย
นี่ครับนี่แต้มหนึ่ง
เออ
อ่ะ
นี่สองตัวแล้วเด้อนี่
ถือว่า หลายกันพี่น้องเนาะแห่งหาแห่งขึ้นแห่งกวาดแห่งขึ้นนะครับ
เขาทักไปแล้วโผล่ยังไง
มาหากันทั้งครอบครัวเลยครับนี่ก็น้องชายนี่ก็แม่ นี่ก็พ่อมาหาคือกัน นี่แหละพี่น้อง ร่วมกันนะครับร่วมกันนี่ ร่วมกันหาเอาคลิปมาฝากพี่ฝากน้องให้เห็น วัฒนธรรม นะครับ ชาวอีสานที่
จับว่าสิล่ะ
สืบทอดสืบต่อกันมาในการหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าอะไรล่ะจับบ่
กับบรรยากาศครับ
ว่าเย็นหลาย
เย็นสบายกำลังมืดๆนะพี่น้องเนาะ นี่นี่นี่ นี่ตัวปีก
จับมันที่จับ
ตัวปีกโอ้ยนี่ตัวจนครับตัวจน จนใหญ่ จนใหญ่ครับ
โอ้มันต้องออกปีกันด้วย นี่เอาเบิดเลย
เอา
มีโอกาสได้มาบ้านนะครับว่า พอกับบรรยากาศแบบ
โอ้เงียน
แต่ แต่ก่อนกะ หาอยู่หากินแบบนี้นะครับเนาะ
โอ้เอาเนี่ย
แต่เขาไปอยู่ใน
ไม่ค่อยได้กวาดตอง
กรุงเทพนะครับก็เลย ห่างหายในเรื่องพวกนี้ไปนี่นี่นี่ตัวปีกตัวปีก
จับมาที่เนี่ยจับมาที่
แต่ก่อนก็หาอยู่หากินนะครับในเรื่องแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ไปอยู่กรุงเทพก็ส่วนมากอะ ส่วนมากก็ไม่ได้ซื้อนะครับหาอยู่หากินแบบนี้บ่ค่อยได้นะครับก็เลยเอาบรรยากาศมาฝาก พี่ฝากน้องนะครับ การหาจิ้งหรีด ไต่จิ้งหรีดนะครับของชาวอีสานเนาะพี่น้องเนาะ คือแห้งกวดแห้งขึ้นครับแห้งกวดแห้งขึ้น
เพื่อนก็แค่มันอะไร
เอาพ่อพ่อได้กินกับพ่อนะครับเนาะบ่ได้เอาไปขายไปหยังดอกพี่น้องเอาไป
พูดพูด
นี่นี่ตัวผู้ตัวผู้ เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับนี่ ปั๊บนะครับ
บ่มีใครจองตัวแบบนี้นะ มันอยู่ในป่า
ซอยกันก็หลายโตครับคนละโตสองโตก็เพิ่มไปเรื่อย เพิ่มจำนวนไปเรื่อย นะครับ
ยาต้องกดน้อง
ไปดี
คือไม่เคยความโกรธ
โอ้โหเหรอ
ใจได้มาถึงเนาะ
นี่นี่นี่ ตัวจนครับตัวจน
อืมจับสองมือเลย
ค่อยดีแล้วค่อยหนึ่งเดียว
เอาไปสองตัว
นี่นี่นี่ จะจนครับจะจน อืมเริ่มสิได้หลายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย หาไปน้ำกันครับลุ่นไว้น้ำกัน ในหลายแต้มนะครับ เขาก็อยู่ตาม ตามฟาง ฟางเขาครับสอนตัวอยู่กลางวัน
เรื่อยเลยเรื่อย
กลางคืนมีน้ำค้างน้ำหยังเขาก็ขึ้นมากินมาหากินมากินหญ้ากินหยัง
อยู่ไกลเนาะหลายหลายเลย
นะครับ ปลอดสารมากครับตัวนี้
ได้
บ่เป็นจิ้งหรีดเลี้ยงจิ้งหรีดตาม
ไกล
ท้องไร่ท้องนา บ้านเฮานะครับ ส่วนมากแถวบ้านผมนะครับบ้านตะโงนนะครับมหาสารคามกะ เดี๋ยวจากให้จากหน้าหน้าก็ปล่อยวางเว้นจังซี่แหละครับบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเพราะว่า บ่มีน้ำเพื่อที่ทำการเกษตรเนาะครับเนาะ ก็เลย ปล่อยไว้นะครับรอแต่หอดหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ เดือน
ก็โผล่มา
กันยาพฤศจิกานะครับมีการทำนา นะครับปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับแต่ในช่วงนี้ก็มีในเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ เขามาเพื่อดึงน้ำด้านล่างขึ้นมาใส่ในการ ทำสวนทำไร่นะครับ ก็ถือว่า นี่ครับแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง นี่นี่นี่ ก็ถือว่าเป็น
เรามันอยู่ในงาน
แบบใหม่นะครับเนาะล่อฝ่าล่อฝนปีละครั้งก็คือสิบ่ได้ก็เลย ถือว่าก็เป็น วิธีทำที่ดีครับ นะครับตอบโจทย์สำหรับเกษตรกรเพราะว่าปีหนึ่ง อยู่ที่ บ้านก็สามารถ นี่นี่นี่ตัวผู้ใหญ่
นั่น
เฮ็ดเขาเฮ็ดน้ำได้ปีละครั้งนะครับเนาะ
หาย ที่ไหน
สองตัวสามตัว
โอ้ใส่ละสองตัวสามตัว นี่นี่นี่โอ้ขึ้นหลายแท่นี่หุ่นเต็มเต็มเต็ม
คือ อุ้ย มือหนึ่งนี่จับเป็นแปดตัวเลยนะ
โอ้ยมันจานมันเห็น
นี่นี่นี่ <laughs> อืม
ไก่ อ๋อ
ไอ้เจ้าตัวไหนเนี่ย
ตาเด็กหน่อยเนาะ <laughs> เนี่ยมาเห็นอีก <laughs> นี่นี่นี่
ที่เดียวมันมาออกมาเลยสิ
อืม จับ ทีละนิดทีละโตก็เพิ่มไปเรื่อยนะครับนับหนึ่งถึงร้อย
จับ เขาจะไปจับเลยสิจะใครอย่างนี้
นี่ครับบรรยากาศ
แต่
การหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ
ถ้าฟองผมอยู่
เอา หาไปก่อนครับ
ที่เดินจับเสือ
หาไปก่อนเดี๋ยวสิ
ที่ผมอยู่
มาสรุปอีกทีหนึ่งว่า ได้หน่อยได้หลายนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องหามาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ หานำกันครับ พอครับแม่ครับน้อง นะครับไต่จิ้งหรีดมื้อนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า ได้พ่อได้ขวบบ่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับหมู่คนก็ยังพากันไต่อยู่ทั้งผุนนะครับเนาะ ดูทั้งผุน ก็ไต่กันอยู่ก็พอได้จับได้ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่า เฮาสิได้หน่อยได้หลายครับ มาหานะพี่น้องเนาะบ่ได้มาเอานะครับเอาแค่ไปประกอบอาหารพอ มาไปเบิ่งน้ำกันนี่กับแม่ว่า ได้หน่อยได้หลายครับ ไปเนาะ โอ้นี่แหละครับผลงานคืนนี้
หวยหนึ่ง
ตัวหนึ่งพอได้ครัว ก็ถือว่า พอสมควรสมควรเนาะพี่น้องเนาะ มาหามานี่ สี่คนเลยนะครับ ไป นี่แหละครับ คลิป
แต่ไปทางโคกสิมันหลายกว่านี้อีกที
หา จิ้งหรีดมือนี้เนาะมากับแม่ผู้นำพามันนี้นะครับ
อยู่บ่ได้เนี่ยเอาลงสิไม่
อ่ะ ลาพี่ลาน้องไปละ พบพอกันคลิปหน้าหากินเที่ยวบ้านบายลุงทวี ลาไปแล้วครับสวัสดีครับเอ้าสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เออไป ไปครับกลับแล้วครับ
บาย